สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะขอเริ่มต้นที่คนมีคู่ก่อนนะคะ ได้ไพ่อัศวินถ้วย อัศวินดาบ หนึ่งดาบ เดวิล หนึ่งไม้เท้า ห้าถ้วย หนึ่งเหรียญ Star The Magician 8ดาบ Justice เด็กถือถ้วย พลังงานที่เปิดขึ้นมานะคะสำหรับคนที่มีคนรักอยู่แล้วมีคู่อยู่แล้วนะคะอาจารย์มองความ แบบน้อยเนื้อต่ำใจความไม่ เขาเรียกว่าไม่เข้าใจ ใน ตัวตนของคนรักว่าตกลงแล้ว เขาเรียกว่าก้นบึ้งของหัวใจหรือส่วนลึกของหัวใจเนี่ยคุณรักผมบ้างไหม นะคะถ้าเป็นผู้ชายบอกคุณรักผมบ้างไหมผมทุ่มเท ทุกอย่างนะหัวใจร่างกายผมแบบ ถวายให้คุณละอะไรประมาณนั้นเลยถ้าเป็นผู้ชายอาจารย์แปลงเงี้ยเลยคุณแบบ เป็นผู้ชายที่ค่อนข้างแบบรักเดียวใจเดียวอ่ะซื่อสัตย์มากเนี่ยชาวตุลเนาะ เหมือนตอนนี้คุณน้อยใจคนรักแหละว่า จะเอายังไงกับคุณแน่จริงจังจริงใจกับคุณไหมหรือว่า เหมือนกับหลอกคุณไป วันๆน่ะคุณคิดว่าเขาหลอกเขาหาผลประโยชน์กับคุณอะไรประมาณนี้เหมือนเขาไม่ได้ให้ความชัดเจนที่จะแสดงตัวเปิดเผย เปิดตัวกับคุณอะไรประมาณนั้นนะคะกรณีที่ความรักไม่ชัดเจนนะเนี่ยแต่ถ้าเป็นผู้หญิง คุณก็จะมองแหละว่าคนของคุณเนี่ยตอนเนี้ย นะคะตกลงเนี่ยปัญหาเก่าเนี่ย ตัดจบจริงไหม แก้ได้หรือยังถ้าแก้ไม่ได้ก็อย่ามาโกหกกันเลยอะไรประมาณเนี้ย ก็เหมือนกับ คุณไม่อยากเข้าไปเป็น มือที่สามไม่อยากไปเหมือนกับทำให้ตัวเองเสียชื่อเสียงหรือเป็นคนที่ แย่งคนอื่นนะคะอาจารย์มองชาวตุลก็ค่อนข้างจะ ภพนี้ภพสุภะเป็นภพของความดีงามเนาะคุณก็ไม่ได้อยากแย่งของใครถ้าคุณจะมาในกรณีที่เขายังมีพันธะอยู่แล้ว เรามาทำลายความสัมพันธ์ของคนคู่หนึ่งเนี่ยคุณก็ไม่ต้องการแบบนั้น นะคะคือถ้าเคลียร์ก็เคลียร์กันให้จบก่อนที่จะมาชอบมาพออะไรคุณอะไรประมาณนี้มันอยู่ในสถานการณ์แบบคุณต้องการความชัดเจนนั่นแหละจะเอายังไงตกลง จะ จัดการตัวเองได้ไหมหรืออะไรอย่างนี้นะคะนั่นก็คือมองมุมหนึ่ง ของความรักบางทีมันก็วุ่นวายนะความรักมันไม่สามารถ ไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรได้หรอกค่ะมันแล้วแต่บุญกรรมที่มีต่อกันมากกว่าอาจารย์มองนะคะ แต่ถ้าเป็นคนมีคู่นะคะมีคู่ในกรณีอยู่กันเป็นสามีภรรยาอยู่เป็นครอบครัวเนี่ย อาจารย์มองประเด็นนี้นะว่าอะไรก็ตาม ที่ เป็นการใช้อารมณ์ไพ่ดีวิลเอาชนะค้าคานกัน นะคะเป็นสิ่งที่กดดันอีกฝ่ายหรือบีบคั้นอีกฝ่ายเกินไปมันก็ไม่ดีเนาะ เวลาใครก็ตามอีกฝ่ายทำผิดเนี่ยบางครั้งต้องมีสติ มีเหตุมีผล ให้โอกาสกันการเริ่มต้นกันใหม่ก็ยังไม่สายนะหนึ่งไม้กับหนึ่งเหรียญหนึ่งดาบอีกต่างหากมันยังมีไพ่การเริ่มต้นอยู่ นะคะไม่ได้แปลว่าพวกคุณจบกันจริงๆถึงแม้ตอนนี้อยากจบอยากเทแต่มันก็เจ็บปวดใจไหม นะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่ให้อภัยกันได้อาจารย์มองหันกลับมาคุยกันก่อน ดูซิว่า เขาจะประพฤติตัวให้มันดีขึ้นไหม รักซื่อสัตย์ต่อคุณจริงไหม ควรที่จะต้องมีการตกลงกันดีกว่าอาจารย์มองประมาณนี้นะกรณีที่ใครมีคู่ นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนคนที่ คือ เขาเรียกว่าคบหากันมาสักพักแต่ไม่ชัดเจน ก็ต้องการความชัดเจนมันก็จะเป็นประมาณนี้ดูก่อน คนที่มีคู่มีแบบอยู่ด้วยกันเป็นคู่รัก คู่ชีวิตกันแล้วนี่แหละแต่เหมือนไม่เข้าใจกันอยู่นี่แหละ ตกลงชีวิตรักของพวกคุณจะเป็นยังไงคนที่ชัดเจนแล้ว นะคะ พวกคุณจะเป็นยังไงกันต่อสำหรับเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย อาจารย์มองยังไงพวกคุณก็อยู่ด้วยกันล่ะค่ะผูกพันกันช่วยกันทำมาหากิน8เหรียญราชินีดาบแล้วก็ราชาดาบแน่นอนพวกคุณเป็นคู่กัน นะคะต่อให้พวกคุณจะปะทะคารมกันมีคำพูดอะไรก็แล้วแต่แต่เมื่ออารมณ์เย็นลงนิ่งแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นไม่มีดวงเลิกนะ โอเคพลังงานธาตุลมขึ้นด้วย สำหรับคนที่สถานการณ์ความรักคือมีคู่แล้วแต่ความรักเหมือนก็ไม่ได้ชัดเจนเต็มที่ว่าจะอะไรยังไง ตกลงเขาจะชัดเจนกับคุณไหม ไพ่ออกแบบไหนอาจารย์ก็ถ่ายตามนั้นนะคะว่าสถานการณ์แบบไหน ตกลงแล้วพวกคุณจะยังไงต่อกัน เก้าไม้ก็ยังผูกพันอยู่ก็ยังไม่ปล่อยแต่มันก็ยังนิ่งๆไม่มีพัฒนาการที่เด่นชัด ไพ่เดอะมูน ไพ่เด็กถือดาบแต่ก็ยังอยากที่จะ อยู่ในความสัมพันธ์ไปไปมามา ก็ยังอยากจะเอาชนะอยู่อะไรประมาณนี้ความสัมพันธ์ก็เป็นประเด็นแบบ ไม่ชัดเจนยังไงก็ยังไม่ชัดเจนอยู่นะอาจารย์บอกเลยนะแต่ก็ยังที่จะตัดขาดกันไม่ได้ ก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนการประคับประคองกันไปอย่างเงี้ยอยู่แบบไม่ชัดเจนอยู่แบบไม่มีสถานะ ก็ให้เวลากันให้เวลากับอีกคนนึงเขาพร้อมมากกว่านี้อะไรประมาณนี้ยังไงก็ยังให้โอกาสกันดูไปแล้วนะคะก็ยังไม่ถึงขั้นแบบจะเลิกอะนะสำหรับคนที่ไม่มีสถานะที่ชัดเจนนะก็ยังอยู่แบบนี้อยู่โอเคขอคนโสดชาวตุลค่ะ คุณได้ไพ่8เหรียญ คุณได้ไพ่ราชาดาบอาจารย์ว่าคนโสด คุณกำลังที่จะมีความสุขในการที่จะ พัฒนาตัวเองสร้างตัวเองให้โดดเด่นขึ้นมาให้คนแบบปลื้มให้คนเห็นคุณค่าอะไรประมาณนั้นดูตัวเองมี power นะคะสี่เหรียญมีความมั่นคงในตัวเองไม่ว่าจะมั่นคงในหน้าที่การงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่ก็จะบอกว่าคุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแบบคุณไม่คาดคิดคาดฝันจากการที่คุณสร้างพลังงานตัวคุณให้แบบ มันเด่นอะแล้วมันก็มีความสุขอะสิ่งดีๆอะ Judgment เหมือนพลังงานดีๆก็จะผลักนะคะเนี่ยเห็นไหมคะเหมือนนางฟ้า กำลังเหมือนร่ายมนต์หรือ เสกอะไรให้คุณอย่างเงี้ยนะเสกให้มีใครมารักคุณก็ได้อะไรประมาณนั้นน่ะไพ่ออกอย่างนั้นจริงๆนะคะแล้วคุณก็จะเจอใครสักคนที่ใช่สำหรับคุณ เกิดขึ้นใน เดือนนี้นะคะคนโสดชาวตุลไม่ว่าคุณอาจจะเจอทั้งชาวธาตุดินแล้วก็ธาตุลม ก็ได้ นะคะประมาณนี้นะคะ ขอไพ่ คำแนะนำจาก Romance Angel ค่ะ ไพ่บอกว่า เร็ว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 นี้ very soon นะคะก็อะไรที่มันไม่ชัดเจนมันก็จะชัดเจนสักทีแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่มีอะไรที่จะมาพรากพวกคุณไปจากกันได้การ เขาเรียกว่าการที่คบหากันแบบไม่เปิดเผยในที่สุดก็จะเปิดเผยนะคะ ความรักจะบอกว่าความจริงใจต่อกันความ ที่เขาเรียกว่าไม่หลอกลวงกันนั่นแหละในที่สุดแล้ว มันจะเห็นเหมือน มันซึมไปเรื่อยๆแหละค่ะว่าเฮ้ยคนนี้เขาไม่หลอกเรานะเขาจริงจังเขาจริงใจเขาดูแลเขา take care เนี่ยพลังงานพวกนี้มันจะซึมซับไปเรื่อยๆในที่สุดแล้วก็จะเกิดเป็นความรักที่มั่นคง อยู่กันยาวๆได้นะคะประมาณนี้นะคะที่ไพ่ขึ้นนะคะ โอเคค่ะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ